ภาพยนตร์คายอ้อลุ้นรายได้ หนึ่งร้อย ล้านบาทจากความเชื่อเฉพาะกลุ่มหมอลำสู่วัฒนธรรมที่อาจไปไกลถึงระดับประเทศอำนวยการสร้างโดยบอสโจยมนินทร์กว่าจะเป็นความสำเร็จในวันนี้ต้องผ่านกี่มรสุมมาค่ะ They Say That จะเล่าให้ฟัง ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์หนังไทยสยองขวัญเล่าเรื่องความเชื่อและอาถรรพ์ในวงการหมอลำแถบภาคอีสานชื่อหนังที่หลายคนตั้งคำถามบอสโจให้ความหมายว่าคายคือเครื่องสักการะบูชาส่วนอ้อหมายถึงครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วเปรียบเสมือนคาถากำกับให้คนในคณะตั้งอยู่ในขันห้าพิธีคายอ้อจึงเหมือนการสักการะบูชาครูก่อนที่จะขึ้นเวทีทำการแสดงก็จะผ่านการท่องคาถาให้ระลึกถึงครูไว้เสมอบอสโจเล่าต่อไปว่าการเลือกพล็อตนี้มาเป็นหนังเรื่องแรกเพราะคำว่าคายอ้อมันยึดโยงความเป็นบอสโจเอาไว้อย่างสมบูรณ์ที่สุดส่วนตัวเป็นคนเคารพครูบาอาจารย์มีความเชื่อว่าชีวิตประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้เพราะไม่เคยลืมพระคุณของครูและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตก็เลยเลือกจะเล่าเรื่องครูในวงการหมอลำผ่านผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตเพื่อให้คนทั้งประเทศได้รู้จักวัฒนธรรมของหมอลำมากขึ้นภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เน็กนฤพลเบลนิพาดาการทัศนะน้ำแข็งทิพวรรณตูมตามยุทธนารวมโดยดาวเด่นจากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง และเพื่อนพี่น้องในวงการที่มาร่วมงานแสดงอีกเพียบ ซึ่งแต่ละคนก็มีฐานแฟนคลับพร้อมตีตั๋วไปชมและให้การสนับสนุนภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนระหว่างการทำงานหนทางของภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบบอสโจเจอปัญหาผู้กำกับคนเก่าขอถอนตัวกลางคันแต่เจ้าตัวบอกว่าถ้าไม่มีอุปสรรคบารมีไม่เกิดสุดท้ายก็ลงตัวที่ผู้กำกับใหม่พวัตเคยสร้างผลงานดังระดับประเทศอย่างละครบุพเพสันนิวาสมาร่วมงานด้วยทุนจากที่เคยเอ่ยว่าจะอยู่ที่หลักสิบล้านบาทก็ทะลุสูงถึงยี่สิบห้าล้านบาทซึ่งจำนวนที่มหาศาลขนาดนี้บอสโจเอ่ยว่าสามารถสร้างวงหมอลำได้อีกวงหนึ่งเลยแต่ก็เลือกที่จะนำมาสร้างหนังด้วยความมั่นใจว่าความรักของแฟนๆจะตอบแทนกลับมาอย่างคุ้มค่าไหนจะเรื่องคิวของนักแสดงยิ่งถ้าเป็นหัวหน้าคณะหมอลำการมาร่วมถ่ายทำเพียงหนึ่งครั้งเท่ากับว่าเขาต้องละงานหน้าเวทีมาเพื่อเข้าฉากแสดงแต่ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้เพราะเป็นหนังที่เล่าวัฒนธรรมของพวกเขาด้วยเหมือนกันหนังเรื่องนี้เข้าฉายวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาสัปดาห์แรกสามารถทำรายได้ สามสิบห้า ล้านบาทแฟนหมอลำต่างจังหวัดประกาศเหมาโรงภาพยนตร์เพื่อสนับสนุนเต็มกำลังมีการพูดถึงในโลกโซเชียลเกิดการเรียนรู้คำศัพท์คายอ้อและบางส่วนก็บอกว่าอะไรที่ไม่เคยเข้าใจเกี่ยวกับวงการหมอลำก็ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งก็ตรงกับเจตนารมณ์ของบอสโจ ที่อยากให้คนต่างสาขาอาชีพ ได้เห็นว่าชีวิตของศิลปินหมอลำ กว่าจะประสบความสำเร็จบนเวที ต้องผ่านความยากลำบากมาขนาดไหน และอยากจะให้ผลงานชิ้นนี้เป็นมรดกของพี่น้องชาวอีสาน ที่รักในเสียงเพลงหมอลำทุกคน และสิ่งที่ They Say That สัมผัสได้จากการทำงานของบอสโจคือ เจ้าตัวไม่เคยท้อ เขามองเห็นทุกอย่างเป็นโอกาส เขายังบอกกับ They Say That ด้วยนะคะ ว่าถ้าหนังเรื่องนี้ได้รับการสนับสนุนดี ภาคสองอาจจะมี หรือเรื่องอื่นๆก็อาจจะตามมา ทุกวันนี้แม้จะเหนื่อยสายตัวแทบขาด แต่ก็ทำทุกหน้าที่อย่างสุดฝีมือ เพื่อที่จะจารึกไว้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิต เคยได้ทำหนังที่มาจากจิตวิญญาณของตัวเองค่ะ